จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
อาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนาม
้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกับผมร้อยเอกเฉลิมชัยฉ่ำชนะครับ
โครงการ
ครับและกับผมสิบเอกสราวุธคงตองครับพวกเราทั้งสองคนเป็นพิธีกรจิตอาสาพระราชทานจากกองพันทหารช่างที่ 401 กองพลพัฒนาที่ 4 ในวันนี้ครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับผมกับน้องเพลงนะครับได้รับมอบหมายจากพันโทสมชายราชมโรงนะครับผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ 401 กองพลพัฒนาที่ 4 นะครับให้มาร่วมเป็นพิธีกรดำเนินการ ไลฟ์ผ่านเพจ Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับโดยวันนี้หน่วยจิตอาสาของเรานะครับ จะนำเสนอตอนอะไรนะครับน้องเพลงครับ
ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่งานสมโภชพระพุทธนิรโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรพิธครับ และจะพาท่านผู้ชมไปพบกับงานกาชาดประจำปีของดีเมืองลุงประจำปี 68 ครับพี่โจครับ
อ๋อนะครับในส่วนของที่น้องเพลงแจ้งท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับเราทั้งสองคนนะครับก็มีโอกาสนะครับได้มาชมงานประจำปีนะครับของจังหวัดพัทลุงนะครับเดี๋ยวผมเน้นย้ำให้อีกครั้งหนึ่งที่ตอนของเราก็คือจิตอาสานะครับนำเสนอในการมาชมงานสมโภชพระพุทธนิโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศนะครับแล้วก็งานของดีเมืองลุงประจำปี
เมืองลุง
68 นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปชม บรรยากาศภายในงานนะครับผมกับน้องเพลงนะครับจะให้น้องเพลงนำเสนอ สิ่งที่ดีๆให้ท่านผู้ชมได้รับทราบก่อนนะครับว่า จะมี ความช่วยเหลือจากโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวให้น้องเพลงดำเนินการต่อนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับซึ่งในห่วงรับชมรายการท่านผู้ชมสามารถขอความช่วยเหลือกันมาได้ผ่านทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานซึ่งได้เปิดศูนย์จิตอาสาช่วยเหลือประชาชนเพื่อรับแจ้งเหตุและความเดือดร้อนต่างๆหากมีเหตุต้องการความช่วยเหลือที่ใดสามารถแจ้งมาได้ 5 ช่องทางได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ 1. คอมเมนต์แจ้งเหตุใต้โพสต์ 2. ส่งข้อความผ่านแชท Facebook Messenger 3. ขอความช่วยเหลือผ่านไลฟ์สด 4. สายด่วน 1510 และ 5. สแกน QR Code ที่อยู่ใต้จอภาพได้เลยนะครับ และขอเชิญท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผ่านทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน ซึ่งได้ดำเนินการไลฟ์สด กิจกรรมจิตอาสาทั่วประเทศตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นประจำทุกวันครับ ร่วมกันรับชมและขอความช่วยเหลือกันได้เลยครับครับโจครับ
โอเคครับขอบคุณข้อมูลดีๆจากน้องเพลงนะครับเดี๋ยวผมกับน้องเพลงนะครับจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศภายในงานนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับไปตามผมกับน้องเพลงมาเลยครับน้องเพลงเชิญครับมา
ไปกันครับ เอ
ครับท่านผู้ชมครับผมกับน้องเพลงนะครับก็ได้เดินทางมาถึงนะครับ สถานที่ของประดิษฐานของพระพุทธนิโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศนะครับเดี๋ยวผมกับน้องเพลงนะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับไปกราบสักการะนะครับซึ่งถ้าเรียกทางภาษาถิ่นนะครับของจังหวัดพัทลุงเขาเรียกว่าพระสี่มุมเมืองนะครับซึ่งภาคใต้จะมีแค่จังหวัดพัทลุงนะครับเดี๋ยวผมจะพา ไปกราบสักการะกันนะครับน้องเพลงไปครับไปกันเลย ที่สมโภชครับ เอาละน้องเพลงครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมอะไรกันต่อครับ
เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับพิธีสมโภชนะครับแล้วก็ต่อด้วยเป็นพิธีกวนข้าวยาคูนะครับ
ซึ่งเป็นพิธีของท้องถิ่นของจังหวัดพัทลุงนะครับเดี๋ยวตามผมกับน้องเพลงมาเลยนะครับเชิญครับ
ใช่ครับ เชิญครับ
ครับผมกับน้องเพลงนะครับปัจจุบันนะครับได้เข้ามาในงานแล้วนะครับที่สมโภชนะครับตรงนี้เป็นบูธของพระบารมีปกเกล้าชาวพัทลุงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศนะครับแล้วก็ไปดูว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง เชิญครับ
ทราบข่าวว่า บูธทั้งหมดนี้เป็นโครงการในพระราชดำริ
โอ้ใช่ครับเดี๋ยวเราไปดูว่า ไปเจอพี่เขาคนหนึ่งนะครับเป็นพัฒนาการจังหวัดเดี๋ยวเราไปหาเขานะครับผมแอบเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูนะครับเชิญครับเชิญครับ สวัสดีครับพี่ครับชื่ออะไรบ้างครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ครับท่านผู้ชมครับปัจจุบันนะครับผมก็ได้เข้ามาเจอพนักงานจังหวัดพัทลุงนะครับซึ่งพี่เขาจะดูแลอยู่ในด้านของการในงานนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้แนะนำตัวนะครับแล้วก็ให้พี่บอกว่าในงานมีกิจกรรมอะไรบ้างครับเชิญครับ
ครับ ครับ ครับเสรีศรีเวชครับพนักงานจังหวัดพัทลุงครับ พอดีในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยเรามีงาน โภชพระนิรโรกันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศงานของดีประจำปีของจังหวัดพัทลุงนะครับซึ่งจะจัดเมื่อวันที่ 6 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนนี้บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดพัทลุงนะครับ ส่วนของสำนักงานพัฒนาจังหวัดนะครับซึ่งได้รับมอบหมายจากจังหวัดพัทลุงเนี่ยรับผิดชอบในเรื่องของงานนิทรรศการ นะครับนิทรรศการวันนี้เรามีหน่วยงานมาร่วมจัดนิทรรศการทั้งหมด 27 หน่วย
อืมครับผม
นะครับทั้งองค์กรภาคเอกชน หน่วยงานในสังกัดกระทรวงต่างๆรวมถึงอำเภอทั้ง 11 อำเภอนะครับมาร่วมนิทรรศการ นะครับซึ่งในปีนี้เราใช้ธีมงานในการจัดนิทรรศการว่า ใต้ร่มพระบารมีนะครับพระบารมีปกเกล้าชาวพัทลุง นะครับเพราะฉะนั้นเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าเนี่ยเป็นพระชนพรรษาครบ 70 พรรษาในปีนี้ด้วยรวมถึงที่ในหลวงรัชกาลที่ 10 ท่านเคยเสด็จมาที่พัทลุงหลายครั้ง รวมกิจกรรมหลายๆเรื่องก็เลยประมวลผลว่าปีนี้ชาวพัทลุงจะ อยู่ ภายใต้ร่มพระบารมีของพระมหากษัตริย์นะครับก็เลยนำนิทรรศการผลงานต่างๆมาร่วมจัดแสดงกับนิทรรศการที่นี่เลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจก็เข้ามาชมได้นะครับมีทั้งเรื่องของการส่งเสริมอาชีพภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นะครับมีกิจกรรมส่งเสริมอาชีพมีผลผลิตต่างๆจากกลุ่มอาชีพ เรื่องของ การประหยัดพลังงาน
อืมครับ
นะครับบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองที่สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้าท่านเป็นภายใต้โครงการพระราชดำริของท่านเพราะฉะนั้นเราก็เลยประมวลผลว่าทุกส่วนราชการที่มาจัดที่เนี่ยเราจะน้อมนำในเรื่องของใต้ร่มพระบารมีมาจัดแสดงนะครับเพราะฉะนั้นมีทุกส่วนราชการที่อยู่ในนี้ ครับ
ได้ครับแล้วก็ทราบข่าวว่าจะมีพิธีสมโภชเสร็จแล้วก็จะมีพิธีทำอะไรนะข้าวยาคูครับพี่ครับ
กวนข้าวยาคูเดี๋ยวสักครู่เนี่ยมีการกวนข้าวยาคูนะครับแล้วก็มีการเปิดนาวากาชาดในวันนี้ประมาณบ่ายครึ่งแล้วก็1
อืม
ทุ่มโดยประมาณก็จะเปิดมีตีกลางวันนี้วันที่ 6พอดีวันเปิดงาน
ครับ
ก็โชคดีพอดีเลยครับครับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่นะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ได้ครับยินดีครับขอบคุณครับครับผมครับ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 
ครับขอบคุณพี่ทั้งสองคนครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไป ครับเชิญครับ
ก็เชิญเดินเยี่ยมดู
ได้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นิทรรศการได้เลยนะครับครับครับ
ขอบคุณครับ โอ้ ตัวตรงหลังนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมครับเราไปพบกับบูธของตัวตรงหลังนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
เอาฮะ
ค่ะ
ขออนุญาตครับขอให้พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อพี่เก๋นะคะกำนันอำเภอ วันนี้เราก็มาจากตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ
อืมครับ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เราก็มาพร้อมกับ ทุกคนที่อำเภอทั้งฝ่ายปกครองทั้งเกษตรทั้งตั้งแต่เมื่อวาน
ครับ อืม
แต่วันนี้ก็กำลังกลับแต่ว่าเราเตรียมที่จะ
ครับ
หมายถึงว่าพิธีเปิด
อืม
ในเย็นนี้นะคะ
ตอนนี้นะครับ
ซึ่งที่จะก่อนพิธีเปิดท่านผู้ว่า
อืมครับ
นะคะเราจะนัดกันเดินมา
อืม
ชมบูธก่อน
ครับ
ซึ่งบูธในส่วนที่รั้วเนี่ยนะ
ครับ
มันก็จะมีบูธของหน่วยงานราชการต่างๆแล้วก็ทั้ง
ครับ
11 อำเภอ
อืมครับ
นะคะ 11 อำเภอจะมาจัดบูธแล้วแต่ว่าแต่ละบูธมีกลุ่มมีอะไรก็จะมา
ครับ
มาโชว์
ครับ
มาจำหน่ายนะคะ
ครับแล้วก็มานำเสนอให้กับผู้ร่วมงาน
ใช่ค่ะคนเดินผ่านไปผ่านมาบางสนใจอาจจะมีการจำหน่ายบ้างค่ะแล้วในส่วนของอำเภอสงขลาเองนะคะวันนี้ยังไม่
ชมกันนะครับ ครับครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์ ต้องเรายังเติมมาเรื่อยๆนะคะเราก็มีผ้าที่เป็นถุงนะคะผ้าไทยผ้ามัดย้อมของสงขลาเนี่ยค่ะแล้วก็เราก็มี
ครับ
บัวนะคะ แล้วก็บัวก็มีนวดประจำของเรามีนวด มี
ครับ
มีน้ำมัน
โอ้ครับครับ
น้ำมันสมุนไพรทุกประเภท
โอ้ครับครับ
นะคะอันนี้จะบริการนวด
โอ้มีบริการนวดด้วยเนี่ย
นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของที่จะทยอยมาเรื่อยๆนะคะ
อืมครับ
แต่ก็เริ่มเอาบ่าย 2บ่าย 3 จะทยอยมาเรื่อยๆค่ะแต่ตอนนี้ก็คือยัง
ครับ ครับ ยังเริ่ม
สมบูรณ์
ใช่ไม่สมบูรณ์กันใช่ครับ
เตรียมนะคะ
ใช่ใช่ครับที่เราชมว่าที่ที่ ใช่ครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ นี่ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมที่มีโอกาสนะครับมาเที่ยวงานนะครับก็มาอุดหนุนนะครับในผลิตภัณฑ์จากอำเภอสงขลานะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับทางผู้ราชการนะครับก็ให้คำแนะนำที่ดีนะครับ ไว้มาเยี่ยมชมกันนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอีกครั้งนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับครับ ครับ ครับท่านผู้ชมครับผมน้องเพลงนะครับก็ได้เดินทางมาถึงนะครับที่อำเภอหนองป่านะครับซึ่ง ที่เราก็สองคนนะครับเดี๋ยวเรามาให้พี่เขาแนะนำตัวนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่นำเสนอในงานครั้งนี้นะครับขออนุญาตให้มีโอกาสครับ
สวัสดีครับผมผมชื่ออเนกนะครับผมเป็นเจ้าของสวนผลไม้ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกัญญารัตน์ ชัวนันท์ปัญญานะคะ เป็นเจ้าของสวนค่ะ
นะครับขออนุญาตสอบถามครับในวันนี้ของสวนน้องคำนะครับเรามีกิจกรรมหรือว่ามีอะไรมานำเสนอในงานในครั้งนี้บ้างครับ
อ๋อได้ครับ วันนี้จะมานำเสนอเป็นผลิตภัณฑ์ แปรรูปจากผลไม้นะครับเป็นไวน์กับสุรากลั่นครับผม
อืม อืม
ก็จะมีไวน์มัลเบอรี่นะครับไวน์แดงไวน์ขาวนี่ทำจากน้ำมะพร้าวสุรากลั่นนี่ทำจากน้ำมะพร้าว
ที่เป็นผู้ถามเราจะผลิตเองเลย
ใช่ครับผมของเรานี่ในพื้นฐานของเรานี่เราก็จะ
โจ้วันไหน
เป็นการ ความสำคัญเป็นยุคใหม่นะเพราะว่าเรา ต้อง
หัวจะไปเลย
ครับ
ก็ใครนะครับที่มาเยี่ยมชมนะครับก็สามารถนะครับเข้ามาชมบูธของทางสวนนะครับแล้วก็อย่ามาพบกับทั้งสองท่านนะครับมาช่วยอุดหนุนกันนะครับเป็นกิจกรรมดีๆแล้วก็ได้ทราบข่าวว่าไวน์ที่นี่อร่อยมากนะครับช่วยชิมกันดูนะฮะขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่ทั้งสองคนนะครับขอบคุณมากครับ
ไปไหนต่อ
ครับอ้าวน้องเพลงครับนี่เรามาถึงไหนกันแล้ว เขาเรียกว่าตลาด ได้แล้ว ของเย็นเลยนะ โอเคแสดงว่าน้องเพลงท่านผู้ชมเนี่ย มางานนะครับก็สามารถไปชมตามบูธต่างๆนะครับปัจจุบันที่เราเห็นนะครับ ตอนนี้ยังเพิ่งเริ่มนะฮะเดี๋ยวของจะเข้ามาเติมอยู่เรื่อยๆและการกิจกรรมเนี่ยจะคึกคักมากในตอนกลางคืนนะครับใครมีโอกาสก็เข้ามาเที่ยวนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศอื่นๆต่อไปนะครับน้องเพลงไปน้องไป
ครับ วันนี้นางรำ 1,070 ชีวิตนะครับ เลข 10 2 หลักแรกนะครับ คือความหมายถึงรัชสมัยปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นะครับ 70 หลังนะครับสื่อถึงพระชนมายุของ สมเด็จพระนิธิฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงเจริญพระชนมายุ 80 พรรษาพระองค์ท่านทรงรับ ภาระนะครับเป็นอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยนะครับเราจัดงานสมโภชพระพุทธและงานกาชาดประจำปีนะครับก็อยากจะน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของกรมสมเด็จพระเทพรัตน์ด้วยเช่นกันนะครับ
ต้นพยอมสัญลักษณ์พาราเรือพฤกษาที่เมืองราเมืองลุง อดีตการผ่านความเรื่องรุ่งถิ่นกำเนิดดังลุงและศิลปะมโนรา บันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ประเทศสารันของอยุธยา เดิมที่ตั้งอยู่ที่สงขลาอยากจากสร้างสิ่งพระบาอยู่หัวเข้าแดง ตัดตกโมคอนขาล่วงใหญ่ คิดสร้างเมืองใหม่ไงเข้มแข็งตัดสินใจย้ายจากหัวเขาแดงตั้งเมืองใหม่ที่เขาชัยบุรี ว่าจะเป็นเมืองลุงให้ลูกหลานมันทนอยู่นานถึงวันนี้บรรพบุรุษต้องย้ายเมืองตั้งหลาย อยากให้มีตอนออกพรรษา แข่งโคนก็จัดตามมา แข่งเรือสนุกนักหนาวันออกพรรษาพาเราสุขใจ
ท่านผู้ชมรายการผ่านเพจ Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานครับหลังจากท่านผู้ชมได้รับชม พิธีรำบวงสรวงพระพุทธนิโรคันธรายชัยวัฒน์จตุรทิศ ก็ผมจะได้นำท่านผู้ชมไปรับชมบรรยากาศการทำพิธีกวนก้าวยาคูกันต่อเลยนะครับ
จากนี้นะครับก่อนที่จะทุกท่านจะได้ไปร่วมกันกวนข้าวยาคูนะครับผมจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้กรุณาให้เกียรติสวม มงคลให้กับสาวพรหมจารีทั้ง 28 ท่านนะครับครั้งละ 7 ชุดนะครั้งละ 7 ท่านนะครับแล้วก็ 4 ชุดนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านรัฐศาสตร์ทิชูท่านผู้ว่าการจังหวัดพัทลุงนะครับเรียนเชิญท่านวิสุทธิ์ธรรมเพชรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง เรียนเชิญ ท่านโชคหมูสิงห์ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงเรียนเชิญนางสาวสุภัจรีธรรมเพชรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุงเขตเลือกตั้งที่1เรียนเชิญท่านนางสาวสรรงค์สมพันธ์ปลัดจังหวัดพัทลุง เรียนเชิญนายศักดิ์จิตมาจิตศึกษาธิการจังหวัดพัทลุงและเรียนเชิญ นางสาวสรุราอินทปันนายอำเภอเมืองพัทลุงนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ ขออนุญาตอย่าไปบังพระคุณเจ้านะครับใครมาทางด้านนี้นะครับเมื่อลูกๆสาวพรหมจารี ได้รับมงคลแฝดจากทุกท่านแล้วนะครับลูกๆสาวพรหมจารีก็จะไปกราบหรือไป ไหว้นะครับพระเดชพระคุณท่านคุณพระศรีธรรมศาสตร์แล้วก็จะปรุงไปยัง กระทะยาคูนะครับ
และในระหว่างนี้ท่านรัฐศาสตร์ชิดชูผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงพร้อมด้วย คณะสวมมงคลให้กับ น้องหญิงสาวพรหมจรรย์ของจังหวัดพัทลุงเพื่อจะเข้าไปสู่พิธีการกวนข้าวยาคูกันต่อไปนะครับ
กระทะกวนข้าวยาคูนะครับเพื่อเทวดานะครับจะได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ที่กระทะข้าวยาคูแล้วก็พระสงฆ์จะได้ เจริญชัยมงคลคาถานะครับในโอกาสนี้นะครับท้ายที่สุดของพิธีนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดพัทลุงประธานพิธีถวายความเคารพพระบรมสารีริกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็นำทุกท่าน ไปยัง จุดในการกวนข้าวยาคูนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้การจังหวัดพัทลุงครับ
พิธีกวนข้าวยาคูเนื่องในงานสมโภชพระพุทธนิโรคันธรายชัยวัฒน์จตุรทิศและงานกาชาดประจำปีของดีเมืองลุงประจำปีพุทธศักราช 2568 ในโอกาสนี้นายรัฐศาสตร์ชิดชูผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีกวนข้าวยาคูหรือข้าวมธุปายาสในพิธีเปิดงานสมโภชพระพุทธนิโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศและงานกาชาดประจำปีของดีเมืองพัทลุงประจำปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งจัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงโดยมีนายวิสุทธิ์ธรรมเพชรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการกวนข้าวยาคูณบริเวณหน้าศาลาพระพุทธโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศ อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงสำหรับในปีนี้มีการกวนข้าวยาคูจำนวน 14 กระทะประกอบด้วยอำเภอทั้ง 11 อำเภอรวม 11 กระทะองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง 1 กระทะและเทศบาลเมืองพัทลุง 1 กระทะซึ่งจะได้นำข้าวยาคูประมาณ 100 กิโลกรัม โดยข้าวยาคูที่กวนเสร็จแล้วจะนำไปถวายพระพุทธนิโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศและแจกจ่ายให้กับผู้ร่วมงานรับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรืองและความปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บตามความเชื่อของคนโบราณ สำหรับพระพุทธนิโรคันธรายชัยวัฒน์จตุรทิศหรือพระสี่มุมเมืองเป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยสำริดปางสมาธิประดิษฐานอยู่ภายในศาลาจตุรมุขบริเวณหน้า ระหว่างศาลากลางจังหวัดพัทลุงกับศาลจังหวัดพัทลุง โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานไว้แก่จังหวัดพัทลุงเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2511 นับเป็น 57 ปีที่ประดิษฐานอยู่ในพื้นที่จังหวัดพัทลุง และในระหว่างนี้ขอเชิญท่านผู้ชมรายการผ่านเพจ Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานได้รับชมภาพบรรยากาศในพิธีกวนข้าวยาคูกันต่อเลยครับ
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชนสละเวลาอุทิศตนไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี้
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับการไลฟ์สดผ่านเพจ Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานตอนจิตอาสา ชมงานสมโภชพระพุทธนิโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรพิธและงานกาชาดประจำปี 68 ของดีเมืองลุงนะครับณสถานที่ศาลากลางจังหวัดพัทลุงอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงครับต้องขอขอบคุณคณะผู้จัดงานของจังหวัดพัทลุงที่จัดกิจกรรมดีๆในครั้งนี้และท่านผู้เข้าร่วมกิจกรรม ท่าน ทำให้การนำเสนอกิจกรรมในครั้งนี้ไปด้วยดี
ครับขอบคุณข้อมูลจากน้องเพลงนะครับสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เราได้ดูพิธีกวนข้าวยาคูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางจิตอาสาจากกองพันทหารช่างที่ 401 กองพลพัฒนา 4 นะครับ ก็ขอยุติการไลฟ์ผ่าน Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานไว้แต่เพียงเท่านี้และต้องขอขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งนะครับ ในการรับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
อาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทาน
้